สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ DMT NORTH นะครับผม แล้ววันนี้ก็มาพบกับผมกับเกม Left four Dead สอง นะฮะ ในเนื้อหาของภาคหนึ่งเหมือนเดิม ในความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ต่อไปก็คือเราไปได้ไม่ไกลนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ มา เอาล่ะ แล้วนี่ก็คือด่านที่สองนะ แต่ว่าพอมาเป็นภาคนี้เป็นด่านที่สาม
ดูแด
ภาคหนึ่ง
เอายากมากไปเลย
เนี่ยแหละ
ยาก ยากไปเลย
เอาแค่ advance ก่อนละกันนะทุกคน ใจเย็นๆนะทุกคน
เปิดไปเลยเพื่อน
อย่าไปกลัวดิเราผ่านมาแล้ว
จบ
กลัวไม่ได้เล่นผ่านด่านต่อไปสักที
เพื่อน
ระดับเรามันต้อง expert แล้วโธ่
อ่าขอ advance ก่อน ถ้า advance ตายก็คือยังไม่ขึ้นนะ ถ้าเกิดเรายังไม่ตายกันเราขึ้น
โอเค
ขึ้นไปเป็น expert
ได้ได้
ตอนนี้เราจะเล่นกันดี ๆ นะครับ จะไม่มีการแบบปล่อยตาย
<laughs>
เออ จะไม่มีการแบบยิงถังน้ำมันใส่กันอะไรเงี้ย
อ๋อ หรือหลอกให้เพื่อนยิงมิดใช่ไหม?
<laughs> เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ตก กูรอดได้ไงก่อน
ฟาสซิสต์มึงตายไปตั้งแต่รอบที่แล้ว มึงกลับมาได้ยังไง
ไอ้รอบนั้นมันเป็นนี่เว้ย มันเป็นภาคสุดท้ายเว้ย จริงมันคือต้องมันเป็นด่านสุดท้าย แต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มา
นี่มา เนี่ยก๊อตมาแล้วมันต้องระดับ expert แล้วเปล่า
ลองลอง advance ก่อน ลอง advance ก่อน <laughs> อันนี้คือ advance นะก๊อต
เหมือนเล่นกับเด็กอนุบาล
แค่ไม่ถนัดในการสู้กับจ็อกกี้กับไอ้ Hunter ผมยังตบไม่ค่อยแม่น ไม่ค่อยได้ฝึกตบยิงอย่างเดียว
โอเค <coughs> ไม่ใช่แค่ก๊อตคนเดียวแน่นอน บอกเลย ขวาน
อะไรอะไรอย่ามาเกาะกูเวน
มา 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 มา
กูปวดหัวเหรอ
อุ้ยบ้านหลังเขาได้เหรอเพื่อน มีอะไรไหม มัน
มีผีไงเพื่อน
ไม่มีอะไรเลยโคตรกาก
เสียงนอนใหม่โคตรดัง
เรมีนบอกว่าเสียงกูเบาไงก็เลยปรับเพิ่ม
ไอ้เหี้ยแทง
เฮ้ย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 อีซ้ำให้ อี อี อี
เอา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 อย่ามาเกาะอย่ามาเกาะอย่ามาเกาะอย่ามาแกะ
เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรกันขึ้นครับดอก เฮ้ยเจอไอเนี้ย มานี่มานี่มา
ผมมาช้าเพราะว่ากำลังเล่นเกมเกมหมาอยู่เกม
อย่า
Hell
เอาใครเก็บยาไป
โอเคได้ ยาเรา ยาเรา
ใครเก็บยาไปไม่นะ
มันคือยาเรา
เอา
อ๋อมีน
นี่น่าไปไหนอ่ะ
เงี้ยเก็บไอ้นี่กันเนี่ย ไออัปเกรดปืน
แล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยมีคนจะตาย
ใครจะไป
เฮ้ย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 เพื่อนโดน เพื่อนโดน
ช่วยด้วย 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 ช่วย
แม่งเอ้ย
ยิงกันช้าจัด
ทำไมผมเกิดมา
กูมีแต่ลูกซองอะดิ
เลือดเหลือหนึ่งละ
บอทมันเหยียบไฟเมื่อกี้ เราเพิ่งจะออกมาจากด่านแรกไม่ไกลเอง โอ้ย
โอ้โฮ โดนซ้ำ
โอ้ย ช้าจริงเลย
หรือจริง ๆ เราไม่ควรใช้ไอ้กระสุนไฟวะเนี่ย เผากันเองเนี่ย
ไม่ไม่เผานี่
ใช่ผม
ไป
โอเค เดี๋ยวดูกัน
Easy
ว่าแต่ไหนเป็นทางไปผมหลงทิศก่อน
easy
นี่ทางนี้ครับทุกคน เฮ้ยมีที่ชุบชีวิตด้วย เนี่ยเก็บที่ชุบชีวิต
เลยเอาไปเอาไป
ไหนอะ
เนี่ยเพื่อน
อะ ใครตายวะ เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ย เฮ้ยมีที่อัพเลเซอร์ด้วยทุกคน
ไหน
พักเกอร์
เฮ้ยอาเจอร์
ผมได้ยินจากใครอะแต่ไม่ได้ไม่เห็นจากผม
เออใช่
ไม่เขียว
หลังหลังมีหลัง หลังเข้า
ไอ้เหี้ย Charger
โมกอยู่ข้างบนนะ
มี Smoker เอาจริงมีทุกอย่างเลยเว้ย
กูโดนทุกอย่าง เนี่ยเนื้อหอม
ผู้ห
<laughs>
ตัวรับ
ญิงเนื้อหอม
รับทุกอย่าง
เออจะบอกว่าอยากได้ระยะระดับ expert ก็เลยจัดให้อย่างเงี้ยเหรอเอาไปเลยคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอไม่เอา
เออแจ๋วว่ะดี
อ๋อยังเดือดเฮ้ยโอ้โหเดินเบียดผม
ไปเลย
เวฟเวฟเวฟ เอา
เอากู
โมโลทอฟไปกิน
ด้วย
อืม เกิดเป็นโกโก้ครันช์
ไม่ไม่ได้เปิดเสียงเกมนะผมก็เลยเอ้ยไม่ใช่เสียงเพลงผมเลยไม่รู้ว่าเว็บ
ปืน
เออจริงพี่ก็ไม่ได้เปิดหรอวะโคตรงง เดี๋ยวเปิดแป๊บนะ
ปิดเอาไว้เพราะว่า
ไม่มีเสียงไอ้อ้วนนะทุกคน
อะไรเรา
ไปดีกว่า เออ
อุ้ยยิงตูดใครวะโทษที
ตูดผมเอง
อุ้ยขอโทษครับตีผีอ้าวใจเย็น Boomer อยู่อีกฝั่งของแผงระวังด้วย
ระวัง Boomer โอ้
ผมกำลังกดตีคือ
ระวังระวังหลังเข้า อุ้ยโทษทีโทษที
โดนมากกว่าไปสอง
ไป
<laughs> เฮ้ย มีพยาบาลโอ้ย
โอ้
อุ้ยปืนดีเนี่ยนะมีปืนนี้ก็ใช้ทั้งวันนะบอกเลย
ดีกว่า
เฮ้ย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 โอ้ยติดเสามาจากไหนเยอะแยะเนี่ยโอ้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 พระเจ้าเลือดเหลือ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอเติมกระสุน
ตาตุ่มว่ะ
แล้วทำไมเธอเดินขาหักนั่นเนี่ย
เอา
โอ้ชิตเพื่อน
เอา โอ้ย
นึกนึกว่าไม่ใช่คันนี้
กูร่วงเลย
ผมอะครับ ผมคนคันเดียว
ทำนะเออมีนถอยไปแล้วไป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 
เดี๋ยวรอพอน้ำเขียวหมดเดี๋ยวมันจะวิ่งมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น
เสียงอย่างกับสโมเกอร์
อุ้ยโดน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 
มึงต้องขอบคุณกูเพื่อน
กำลังหาเลย
ไม่ขอบคุณมึงเพื่อน
เนี่ย
<laughs> มา
อยู่รอบๆ
ไปไหนละ
หมดละมินหยิบละ
โอเค
ใช่ไอ้เครื่องไอ้นั่นอะ
กำลังดี
นั่นแหละ
อยู่กับเขาอยู่
อ๋อโอ เค
เฮ้ยผีมาข้างหลัง
เขาเรียกว่าไส้แตก
เนี่ยแม่งบ้าเห็นผีเจ้ารถแบบดุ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 บแบบ
โหลดมอดมาหรือเปล่าอันนี้เราแอบโหลดมอดนี้มานะ
วอลแฮกเกอร์ข้างหลังอ่ะผมได้ยินเสียงมันโอ้อยู่ข้างหลัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีจ็อกกี้เขียบตอนนี้จ็อกกี้หายไปแล้ว
ที่ โอ้พี่ปอนระวังด้วยนะเสียงเหมือนจะลงมา
เสียงอะไร
อุ้ยเหี้ย
หานั่นไง
ไม่นะ
ต่อหน้ากูเลย
อุ้ยมี
ข้างหน้า
คนอื่นเดินไม่โดน
แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เหมือนของเราที่เล่นมันดูง่ายเลย
เห็นพี่ น่าน่าสนใจไฟบอม
เพลงเพลงเพลงแบบกำลังมาแน่ๆ
ฮันเตอร์ไหนวะเดี๋ยวผมปิดเพลงจริงด้วยไม่เห็นได้ยินสักแท้เลยโอ้เจ็บเจ็บ
โอเคเราต้องไปโอ้โหจ็อกกี้
โทษนะผมยิงจอกพอดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโทษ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 
เจ็บเกิน
นี่มีกระสุนนะ มีปืนด้วย
เอ็ม สิบหกว่ะ
อาจจะต้องไปเปลี่ยนปืนเมื่อกี้ครับเฮ้ยมันมีที่เก็บกระสุนอยู่นะ
เสียงเฮลิคอปปี้
แต่ถ้าเราอยู่ห้องเนี้ยเราหลบกันคนละมุมอะปลอดภัยอีกคนนึงไปหลบมุมไฟตรง
จริงปะ
คนนึงอยู่มุม
โอเคน่าสนใจ พอไหมทุกคน
พร้อมออกเล่นในนี้กัน
เพื่อนมาอยู่ข้างนอกเหรอ แย่ละ
เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้าแล้ว
พี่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 น็อต คือเรียกชื่อเรียกไม่ถูก
ไม่เป็นไร เรียกพี่ว่าไอเหม่งก็ได้ เฮ้ยเพื่อนระวัง
โอ้ยติดติดติด
เอ้ามุมนั้น มันแตกได้ด้วยเหรอน่าโอ้โห
อยู่ห้องเนี้ยเราหลบกันคนละมุมอะปลอดภัยมาปลอดภัยมาปลอดภัย
เรียบร้อย
เออนั่นน่ะสิมันแตกได้ไงวะมุมนี้
แหว
ก๊อต
โอ้
เออ
จำได้ว่าสมัยก่อนผมแคมป์ไม่เห็นแตกเลย
โอ้โอ้โดนโดน อ้า ไม่เป็นไรนะทุกคนยังไหว
ไม่เป็นไรผมไปช่วยพี่ปอนก่อนนะ
ยังไม่ตาย
ไม่นะมีนกินยา
เหลือเหลือหนึ่ง
ไม่นะทุกคน
ทำไมไปอยู่ข้างนอกได้อ่ะข้างในสบายสบาย
โดนดูดนะดิ โดนดูดอ่า
อยู่ห้องเนี้ยเราหลบกันคนละมุมอะปลอด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮันเตอร์
คือกลายเป็นศพไปแล้ว
เดี๋ยวชุบน็อตเอง
เพราะว่า
โอ้ยน่าสงสาร
คือไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราเข้าบ้านโอกาสสุ่มเลือดร้อยอยู่ แต่ถ้าชุบมันก็การันตีเลือดห้าสิบ
เออ
ชุบไปแล้ว
โอเคมียาไหมในรถพยาบาล
เดี๋ยวค่อยเข้าบ้านทีเดียวก็ได้ครับเพราะว่าใกล้ถึงบ้านแล้ว
ตึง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 
เด็กแว้นนั่นไง
เออ
เฮ้ย
เอาไม่นะ
มันก็เป็นคือนะเพื่อน
ขอบคุณครับ
Boomer อยู่ไหนเนี่ย
เอ๋
เฮีย คาลิ้นจังวะ เฮ้ยยา
มีน้ำเขียว มีตัวน้ำเขียวมี Boomer มีทุกอย่างมีทุกอย่างที่คนไม่อยากได้
แล้วมึงลงไปข้างล่างเหรอ
เชียเพื่อนฮิวให้กูด้วยสุดยอดไปเลย
ใช่ครับผมแล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนั้น
ต้องขอบคุณกูเพื่อน
นี่ทำไมด่านนี้มันเหมือนด่าน Payday จังวะ
เรียกว่า Payday ได้แรงบันดาลใจ
พูด หรือไม่ก็ผู้สร้างเดียวกันแล้วแม่งก็ประหยัดแมป
ไอเนี่ยไอที่มันเป็นอะไรนะ ไอป้องกัน safe house อะ ด่านเนี่ย
คุณคุณเดี๋ยวขอดูก่อนนะ แต่ว่ากูว่าไอ้ด่านที่เป็นโรงพยาบาลอะ เหมือนกว่า ใช่ไหม กูไม่แน่ใจ
ด่านเนี่ยเหมือนเลยข้างนอกอะไอด่านที่ต้องกันไอเนี่ย กันไอ
กันบ้าน
ตู้เซฟในบ้านเออ แล้วออกมาข้างนอกมันจะมีมุมคล้ายๆแบบ ไอสะพานที่เราลงมา
หรือว่าจะใช่ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่แต่โลบ้านยังไม่ใช่นะ โลบ้าน อ่ะแล้วปืนกูไปไหนเนี่ย กูใส่หล่นป่ะ
ใช่ครับมันหล่น
แต่ว่าพยาบาลกูไปไหนนะ ฮัลโหล เออเก็บกันมากันหมดเลย <laughs>
คนละหนึ่งอันนะโควต้า
ไม่ได้เก็บเลย
น่าดีเลยใช่ไหมดีเลยใช่ไหม
แล้วก็ต้องมีคน ต้องมีคนใช้แล้วคืน
ไม่เป็นไร
เสียงหลุดมาเมื่อกี้
หรือสไนก็ได้จะได้คอย คุมระยะไกลได้
อีนะพี่ ข้างหน้ามีประตูเปิด ไปดูข้างหน้า
อุ้ย
ผมให้ไม่ถึงเฮ้ยผีพิเศษเดี๋ยวผมฆ่าเอง
กันดีกว่า
มันต้องใช้เมลีตี
อุ๊ยอุ๊ยนี่ไง
เนี่ย น็อตได้เป๋าพยาบาลแล้ว
เยี่ยมยอด กูฮิวเลย ไปทุกคนเข้าไปในอาคารกันดีกว่าผีไม่โหเลยไม่ว่า
เข้าบ้านครับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านครับเวฟมา
<laughs> กูกู ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมช่วยยิงนะแต่มันหลบมุม
ไม่นะ อย่า
ฮันเตอร์
เหี้ยปิดประตูว่า
โอเคมันกระโดดผ่านพี่ปอนไปแล้ว
ร้อย Hunter ตาย
Charger
โหอยากมีลูกซองเลยเจอวีคนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องไห้อยู่ไหนร้องไห้อยู่ไหน
นี่นี่นี่อยู่ไหนวะ แถวๆเนี้ย ห้องนี้ป่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ถ้าใช้กระสุนไฟยิงมันจะเดินช้านะ วีคคือถ้าติดไฟอ่ะ
พร้อมไหมเพื่อน
กูสัตว์ชิบหายละ อยู่ไหนวะวิทย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว
โอ้ยโดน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 
ต้อง
วิทย์อยู่ไหนวะตายยัง
ขอบคุณเพื่อน
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอเค
ดอกโอ้ยน้ำกรดกำลังจะหนีเลยโดนคอมโบอย่างนี้
ครับ
โอ้ยผีมา โอ้ชิต เข้าบ้านเร็วทุกคนบ้านทางนี้ เรามาแอบมุมบ้านก่อน โอ๊ยทำไมกูเจ็บๆวะ
ที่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  เรียกชื่อไม่ถูกกันเลยทีเดียว
ยิงมัน ยิงมันเข้าบ้านเราไปได้แล้ว
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยตรงนี้มีทางเข้าด้วย
เหมือนเลื่อยมันจะทำ damage เพื่อนช้ามั้งเมื่อกี้ผมโดนไปเลือดลดแค่หนึ่ง
นั่นใครอะใครมีน มีนฮิวไม่มีน
มาฮิวอยู่
ใครโดนโซยแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าผลักเฮ้ยไอ้เหี้ย
อร่อย
กูโดนผีดูด What the fuck
น้ำเขียวน้ำเขียว
เขียว เฮ้ยตรงนี้มีทางเดินเข้าไป
ของว่างของว่าง
อิ่มเลยกู มาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยมารยาทดีด้วยปิดประตูใส่กูกับบีดิ ผีมาปะ
ไม่แน่ใจแต่หาจอกก่อนเนี่ย
เฮ้ยจ็อกกี้
ยิงต้องหลายนัดไม่ตาย
เรียบร้อยจ็อกกี้ตาย
เฮ้ยมี Smoker ไกลๆ
อาจจะตาย เวฟมาปะเนี่ยทำไมมันวิ่ง
โอ้ โอ้
ไม่กล้ายิงเดี๋ยวโดนเพื่อน
โอ้โห ปล่อยผมไปก่อน
เวฟมาหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยจะใช่ โอ้ยไฟอ้า ผมเลือดเหลือสี่อะครับ
ผมพูดได้คำเดียวว่าเจอแท้งครับ ใครมี Molotov ครับช่วยด้วยครับ
มา เอาไปแดกซะ
รอดิเพื่อนไปรอดิ เออเราสี่แล้วเนี่ย
ไฟบอมใช้กับมันไม่ได้
อ้า
โอ้โห
ใครปาไฟใส่กูซ้ำอีก ไม่นะ
<laughs> พอจะรู้เลยใคร
โอ้เหมือนกูจะไปจริงอ่า อันนี้คือแคลนจากอะไรเออ
การเสียสละที่ดีเพื่อน
กูเสียสละแต่กูโดนกูโดนประชาธนกิจซ้ำ
เดี๋ยวมันมีที่
What the hell
เผาเลยเผา
คนจะจดจำสิ่งที่มึงทำในวันนี้เพื่อน
Charger ครับน่ะ
ใครช่างกล้าทำนอนวะ
ผมไม่กล้าเสนอหน้าไปเดี๋ยวโดน
ไอ้นะเพื่อน เฮ้ย
ไม่ไป
บูม
อ้วน
เว้ย
เมอร์อยู่ไหนวะ
แจ๋ว นี่คือฆาตชมหน้าฆาตกรผมนะครับเนี่ย ชมหน้าฆาตกร
ไอ้ฆาตกร
ได้หรือเปล่าจับมือดมหรือเปล่า
ปล่อยไว้งั้นปล่อยไว้งั้น
โอเคไปละ
นี่กูอยู่แค่เอื้อมเพื่อน
เพื่อนออกมาสิเพื่อน
เปิดประตูกู
<laughs>
ห้องมันมืดออกไม่ได้
ให้มันล็อก
อยู่ข้าง
ทำไมเขาเดิน
มีระเบิดบูมอยู่ตรงห้องผมอะครับ
โอ้ เสียงไอ้อ้วนเสียงไอ้อ้วน
เขียวแฟนต้า
โอ้ย Hunter ข้างหลัง
เหี้ย
มันตกมาจากไหนไม่รู้อ่ะผมเห็นอยู่ดีก็ตกมาข้างหลังพี่ปอนเลย
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะยิงอะไรมึงนี่ชอบเอาตัวไปขวางนะเพื่อน
<laughs> กูวิ่งไปยิงมันไง
ไม่ดี
ผมต้องเดินทีละจึ๊กทีละจึ๊กอะกลัวเหตุการณ์อย่างนั้นมากเลย
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งอะ ขอเข้าไปตายเลยได้ปะ
ผมฮิวให้แต่เดี๋ยวมันก็ใกล้
เฮ้ยเราต้องล้ม
โอ้โหพี่ต้องหนีแล้วแหละเวฟมา ข้างหลังก็มา
เอื้อล้มแล้ว
ไม่นะ
โหหน้าดำ โอ้ยหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
ใช่เธอหรือนี่
<laughs> ทำไม
อ้าว
ยิงกูทำไมอ่ะเพื่อน
กูยิงผีแล้วมันไปโดนมึงโคตรงง
เขาทำ
มึงยิงกู
เขาเรียกว่าฝากความแค้นเอาไว้
เขาทำกราฟิกใหม่เหรอทำไมมันแบบเอ้ยเขาทำฟิลเตอร์
เฮ้ย Charger
ทำไมหรอ
เขาทำฟิล ทำไมมันเป็นสีขาวดำอะฟิลเตอร์เหรอ
เปล่า
อ๋ออันนั้น
เกมฟิล
มัน
คือกำลังจะไปสวรรค์แล้วฮะ
เตอร์เลยเหรอ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน โอ้ย
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ยจะยิงผีเนี่ย
<chuckles> นั่นไง
โอ้ยโดนขี่
เป็นอย่างที่คิดจริงด้วยช่วยไม่ทันนะอ๋ออยู่อยู่นี่
โอ้ย
โอ้โหผมโอ้โห
ตรงนี้มียา
หมาก็อยู่ไหนวะ
ตรงนี้มียาทุกคน
อ้าว เอ เค โอ้โหสบายผมแล้วเฮ้ยไม่นี่ มันคนละระดับกัน
โอ้โอ้
จะไปยังไงอ่ะ
เอากดแล้วนะ
ใช่
จะไม่มีผมเดฟกันห้องข้างล่างมั้งแต่ผีมันจะพังพังได้อยู่ แต่ขอเดฟหน่อยแล้วกัน
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็แจ๋ว
มันจะมีผีมาจากข้างหลังด้วยครับต้องมีคนมองข้างบนหัวด้วย
อ่าโอเค
แต่มาไม่เยอะหรอกครับแต่มา
ผีเอ้ยน้ำเขียว
โอ้ดีเลยเปิดให้ขอบคุณผี
ไอ้เหี้ยกูกันหลังเพื่อนกูอยู่
เมื่อไหร่มันจะเสร็จนะ
ก็ประมาณสักพักหนึ่งแล้วน่าจะห้านาทีได้
ไม่นะ ไม่เห็นมันจะลงเลย
ผมฆ่าผีที่มียาหนึ่งตัว อยู่ไกลๆเลยอะตรงนู้นอะ
ไปแทงมา
เพราะว่าเราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้เราจะล้มกับมันหรือเปล่า แทงไม่ติดไฟด้วย
แทงมาทุกคน
มีถังแก๊สนะตรงไหนวะลืมไปแล้วกลัวร้อยโอ้ย อืมทัน โอ้ยผมโดน Hunter
โอเคโอเค
มันเล่นเหลี่ยม
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ที่มันเหลี่ยมใส่ผมอะ
โอ้ย
เหี้ยอะไรของมึงเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs> อย่างงงเลยกู
มึงฆ่ากู
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้เหมือนแบบมีการระเบิดตึก
ไอเมนอยู่เฉยเมนอยู่เฉย เอาน้ำหมักปลาเชงไป หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณฮะ
ผมอยู่มุมของผมเหมือนเดิมแล้วปลอดภัยดี safe zone
ได้เลย กระสุนหมดแล้วดิ
โอเคเนี่ยได้เวลาไปเติมกระสุน เพราะว่าเดี๋ยวไฟดับผีหมดเมื่อไหร่มันก็ใช้
โอ้ยผีผี วัดช่วยหน่อย thank you
โอ้ย
โอเคมันแว้นใส่ใครไม่รู้ไม่ใช่ผมอะ
ตัวอะไรอ่ะ Charger เหรอ
ใช่โดนเต็มๆเลย
ปกติคนที่โดนน่าจะเป็นพี่ปอนนะฮะ
เออ
นี่นี่อยู่
<chuckles> คนนี้เขาดวงดวงไม่ดีกับตัวจับ ถือขวานด้วยมองไม่เห็นมืด
โอ้ยโดนโดน ไอ้เหี้ยออกมานิดนึงไม่ได้เลย แม่งดักหน้ารถบรรทุกเร็วมาก
หลบมุมก่อนเดี๋ยวหมดเวฟค่อยเข้าไปช่วย
โอ้ยผีเต็มหลังเลย
พี่น็อตฮิวเลยผมปั่นให้
เดี๋ยวพี่ปั่นให้พี่กดใกล้หมดแล้ว เอ
แทงมาแล้วน่ะ
อ
หายแล้วกระสุนอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงพี่น็อตเลยนะ ขอเลียหน่อย โอ้โหปลาเลยเลยเมื่อกี้ ผมเห็นพี่ดึงอยู่เมื่อกี้ ไม่มองไม่เห็น
อย่ามายุ่งกับกู
โอเคติดไฟแล้วก็การันตีตายแล้วแทง
ช่วยตายก่อนตีได้ไหม เออ อุ้ยถังถัง กลัวกลัวกลัว
ผมโยนเองแหละ
ว้า รถจะถึงพื้นแล้วรถจะถึงพื้นแล้วทุกคน
โอเคพวกเราทิ้งพี่น็อตแล้วไปกันดีกว่า
เฮ้ย อยู่ใกล้รถมากกันเลยนะ โอเค ไปทุกคนขับขับรถ
จะอยู่ไม่อยู่ผมใจฟู
เพื่อนขึ้นมาเพื่อน เฮ้ยเหมือนมีคนตาย เฮ้ย ใครตาย
โอ้โห
หายเฉย
อย่า
โดนที
คือแบบเป็นจังหวะขึ้นรถพอดีแล้วก็เลยตุยเย่
เดินเสียอีก
ฉันเดี๋ยวขึ้นแล้วได้ไหม
และก็จบแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างไหมเอ่ยถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ